เอาแล้วแต่แล้วดอกบัวก็หมุนจนได้ มาหมุนที่หนองบัวเลยอ่า อันนี้แค่ได้สิบหกกีบอยู่ข้างแปดกีบด้านล่างกีบล่าง ครับ มาแล้วครับดอกบัวหมุนดอกบัวน้อย <laughs> ครับแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ
คือตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เราได้เตรียมงานนะครับก็เหลือเวลาอีก สัก สี่ห้า วันนะครับก็คงจะ มาดูความสวยงามได้นะครับคือพรุ่งนี้เราก็เริ่มติดโคม ที่อุโมงค์แล้วก็ ทำผามาตีบนะครับวาง คิดว่าวันที่ ยี่สิบ ก็จะเสร็จสมบูรณ์หมดเลยนะครับก็อยากเชิญชวน พี่น้องมาดูนะครับว่า ความยิ่งใหญ่อลังการเนี่ย <coughs> มันจะสวยงามขนาดไหนวันนี้ ดูตัวอย่างไปก่อนนะครับงานก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็จะมีการมีขบวนแห่นะ แห่ จากเทศบาลมาเวลาประมาณ หกโมงครึ่ง มาถึงที่นี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่งก็ นั้นก็จะมีกลุ่มแม่บ้านทั้งหมดอยู่สามร้อย คน ก็จะฟ้อนเทียนนะฮะ ฟ้อนเทียนเพื่อในเพลงพญานาคราชนะฮะเสร็จแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาถึง เราก็จะมีการ แสดงนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับ จินตลีลาตำนานนางพญากาเผือกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นเราก็จะมีพิธีเปิด หลังจากพิธีเปิดแล้วก็จะเป็นการแสดงของ ทางชนเผ่า แล้วก็จะมีการแสดงของ ม้ง อะไรนะม้ง เลเซอร์เลเซอร์นะที่แสดง Got Talent มาก็จะมาร่วมแสดงด้วยวันนั้นนะครับแล้วก็ จากนั้นก็จะมีวงของนักกิตติสาร ซึ่งพิธีเปิดเนี่ยเราก็เตรียมอย่างสวยงามนะครับมีพลุมีดอกไม้เพลิงซึ่งวันนั้นเราจะไม่มีการปล่อยโคมลอยเนื่องจากว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสองนั้นก็เวลา หกโมงครึ่งเหมือนกันก็จะมีขบวนแห่ เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ จะนิมนต์พระ มาเทศน์ทำอานิสงส์มหาประทีปนะครับ ฉะนั้นคนที่มาร่วมงานทั้งหมดเราก็จะจุดประทีปบูชาพร้อมกันนะฮะ เสร็จแล้วประมาณ หลังจากเทศธรรมเสร็จแล้วพระเทศธรรมบนเวทีเสร็จ ก็จะมีการแสดงของนันทะ เป็นกองนะฮะกองมหกรรมกองล้านนาฮะจากมหกรรมเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นปล่อยโคม ซึ่งวันนั้นเราเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นะครับยี่สิบสามก็เป็นการแสดงเหมือนกัน แล้วก็มีการปล่อยโคมเหมือนกันนะครับแต่ไฮไลท์ก็จะคงอยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ
แสงไฟยังเข้าจริง นาคดีมากเป็นนางแบบไปเลยนะไปด้วยกันไปด้วยกันจะได้มีถ่าย หลายๆคนหน่อยจะได้เห็นว่าเพื่อนมาถ่าย